ช่องนานาสาระบันเทิงสวัสดีค่ะ ภาพอบอุ่นอีกครั้ง สงกรานต์ให้กำลังใจแอฟทักษอร และครอบครัวภักดิ์สุขเจริญ สงกรานต์เตชะณรงค์ให้กำลังใจอดีตภรรยา แอฟทักษอร และร่วมไว้อาลัยคุณพ่ออนุสรณ์เป็นคืนที่สอง โมเมนต์ร่วมเฟรมอบอุ่นมาก เป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นอีกครั้งเมื่อสงกรานต์เตชะณรงค์เดินทางมาร่วมไว้อาลัยคุณพ่ออนุสรณ์ภักดิ์สุขเจริญ เป็นคืนที่สอง ณ วัดธาตุทอง นอกจากจะได้เห็นน้องปีใหม่ที่ตัวติดกับคุณพ่อตลอด ไม่ว่าจะเดินไปไหนก็จะจับมือคุณพ่อไปด้วยทุกที่ เป็นภาพที่น่ารักมากๆ ซึ่งวันแรกของพิธีสวดอภิธรรม คุณพ่ออนุสรณ์จะเห็นว่าสงกรานต์และคุณพ่อ หรือทุกคนเรียกติดปากคุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์เดินทางมาให้กำลังใจแอฟ และมีโมเมนต์อบอุ่นออกมาให้เห็นไปด้วย และอีกหนึ่งภาพที่แฟนๆเห็นแล้วต่างยิ้มเบาๆ เมื่ออินสตาแกรมของ Polyplus underscore จัด underscore ให้ลงคลิปบรรยากาศสวดอภิธรรมคืนที่สอง และได้เห็นสงกรานต์ร่วมเฟรมกับแอฟอดีตภรรยา และครอบครัวภักดิ์สุขเจริญอีกครั้ง โดยมีลูกสาวเป็นศูนย์กลางของทุกโมเมนต์ดีๆครั้งนี้ ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ